โอ้โหตำนานมาใหม่ ซึ่งแน่นอนว่าผมต้องเลือกตัวนี้ถ้าผมจะสุ่มจริงๆแต่ ในทีมผมมันก็รู้สึกพอดีแล้ว จิวก็มีเฮฟวี่นัทไว้ฮิลพอสซัม damage ตัวนี้เอาไว้ตัวรับส้นตีนพอสซัม แถวหน้าก็ป้องกันอันนี้จะเน้นไปทางโจมตีที่รุนแรง ลูคาริโอก็เป็นลูกรักผมที่ผมนั้นอุตส่าห์ปั้นมา จน2 ดาวม่วงแล้ว ถ้าจะให้เลือกออกก็เราต้องเลือกตัวที่ไม่ค่อยมีประโยชน์ก็ เลือกยากว่าโอเคลูคาริโอมึงออก มาสุ่มเอาตัวนี้กัน บีเอ้ยช่างมาเถอะ ชื่อไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่2 กล่อง ส่วนตำนานผมมีการวางแผนไว้แล้ว เพราะว่าเซราล่าผมจะไม่เข้าไปในการประมูลผมจะไปประมูลอีกทีก็เสือไฟ ผมจะวางแผนใช้ในอนาคตขยายได้ตัวรีวิวแล้ว ตัวใหม่ ผมจะวางแผนเอาไว้สำหรับใช้ในอนาคตเลย ผมมีการคำนวณแล้วว่าตัวไหนผมควรสุ่มเพราะว่าตอนนี้ผมแทบจะ อะไรออ <laughs> ตัวเต็ม ขอไปอัพดาวก่อน โอเคอัพดาวแค่นั้นก็น่าจะพอปรึบปรึบปรึบ โอ้ ดีตัวนี้อีกละเยอะแล้วนะ โหตัวหิน เรเจอร์ล็อกใช่ไหม จำชื่อไม่ค่อยได้ซื้อทาจานี่ก็ลูกรักผมเหมือนกันตาแรกที่เข้ามาก็ปั้นตัวนี้แหละ แต่เอาไปมาแม่งตัวโอ้ยได้ละ อย่าค้าง แปดกูดีน ต้องเลือกตัวนี้ครับอย่ากดผิด ได้ครบละ ทีมที่ผมต้องการเดี๋ยวค่อยมารีวิวในวันพรุ่งนี้ อยู่ในละพลังน้อยเกิน มันชื่ออะไรวะลืมแล้วตาแรกยังจำได้อยู่แล้วตอนตู้มันเข้ามาแรกๆ แต่พอผ่านไปไม่กี่วินาทีผมลืมแล้ว พลังเปิดมาอยู่ที่ 20,000 ซึ่งผมก็มีของอัพไว้ค่อนข้างจะเยอะมาก คือผมเตรียมของอัพไว้เยอะจริง นี่ เป็นไง ผมว่าอยากจะดับขึ้นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟผมเลยจะเก็บเอาไว้เก็บพลังที่ซ่อนเอาไว้ ส่วน skin ก็จะรีวิวพร้อมกันเลยในเซิร์ฟที่มันเสกของได้มันมีอยู่ บวก HP 5% บวกค่าอะไรวะ CRL ไม่แน่ใจมันเป็นค่าอะไรสักอย่างน่าจะเป็นค่าเพิ่ม ulti ไม่ก็ค่าเปอร์เซ็นต์อะไรสักอย่าง กู รอเฟียว ส่วนพลังเดี๋ยวเราจะลองปั้นดูเบื้องต้นเดี๋ยวลูกค้าเลยโอ้ เดี๋ยวจะขอยืมคืนแม่งเอาไปซะเยอะเลย เราควรถอดอะไรมันไหม มันใช่เอาไอเทมคนละไอเทมโอเคไม่ต้องถอดไม่ต้องถอด เอาไปแล้วกันให้ไปนัดสงสาร ตัวนี้เดี๋ยวค่อยปั้นๆไปทีละนิด เดี๋ยวขอดูก่อนในกระเป๋าแม่งมันมีอะไรให้อัพปะ150 กล่อง เพื่อมีของดีโอเคได้อยู่อันนึง อู้น้ำเยอะ แล้วก็อันนี้ด้วย VP ข้ามเซิร์ฟ 4,000 ได้รวมมาเพิ่มโคตรเยอะ แล้วก็อะไรอีกอันนี้แล้วกัน มันทำอะไรได้ โอเคไม่ใช่ <laughs> มันไม่มีของที่เราต้องการ กล่องแค่เอง169อันนี้ก็ต้องการอาหารโอเคนี่ได้ โอ้ได้เยอะอยู่ แล้วก็ไม่เอาดีกว่าพวกนี้จะเก็บไว้ก่อน ได้จากโอเคไม่เอาแม่งแหละ โอ้โหอันนี้มันรอบชิงชนะเลิศแม่งกล่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่ 5,000 50,000แล้ว พี่ ขอดีกว่านี้หน่อยอาหารมา เหมือนจะเกลือ กดผิด เล่นหลายเซิร์ฟแต่เข้าร่วมทุกกิจกรรม โคตรเวอร์โคตรเหนื่อยด้วย อัพพลังมันตรงนี้ก่อน ที่เราวางไว้ แต่เงินอันนี้ไม่ได้วางไว้ วางงบประมาณไม่ค่อยสูง สุดท้ายแม่งหมดเลยอัพยังไม่สุด ขายบ้าน8 ล้านเดี๋ยวค่อยปั่นในวันพรุ่งนี้เอาแล้วกัน โอเคคลิปนี้ก็แค่เป็นสุ่มกาชาตอนนี้เฉยๆส่วนคลิปรีวิวน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะที่ผมจะขอทำการรีวิวตัวนี้ ไม่สิพรุ่งนี้อัดคลิปรีวิวส่วนรีวิวก็น่าจะอีกวันหนึ่งน่าจะเป็นอังคาร รอวันอังคารนะ